I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อดัมลาลาน่าออกมาปกป้องลิเวอร์พูลเหตุผลที่ทำผลงานย่ำแย่นั้นมาจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักไม่เกี่ยวกับเจอร์เก้นคล็อปอดัมลาลาน่านะครับอดีตเทพม้วนศิษย์เก่าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาปกป้องผลงานอันย่ำแย่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทีมตกต่ำในเวลานี้ก็เพราะวันลิเวอร์พูลนะครับเหมือนกับทีมที่โชคร้ายที่สุดในโลกหลังจากที่ฤดูกาลนี้ทีมหงส์แดงมีนักเตะตัวหลักในตำแหน่งกองหลังได้รับบาดเจ็บพร้อมกันครบทุกคนและทุกคนก็ได้รับบาดเจ็บระยะยาวแบบที่ต้องใช้เวลารักษาตัวทั้งฤดูกาลซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลไม่เหลือกองหลังอาวุโสที่เข้าใจเกมมาช่วยประคับประคองทีมได้เลยสักคนในฤดูกาลนี้จนทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องเลือกใช้งานผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางลงมาเล่นในตำแหน่งกองหลังชั่วคราวและดึงเอากองหลังดาวรุ่งของทีมขึ้นมาเล่นภายในทีมชุดใหญ่หลายคนดังที่เห็นเห็นกันในฤดูกาลนี้นะครับแต่ทั้งหมดนั้นมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างว่าทีมเป็นแบบนี้เพราะตัวผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บไปหลายคนและนักเตะทุกคนควรที่จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเวลานี้ด้วยกันทุกคนนั่นเพราะเท่าที่ผมมองดูแล้วนักเตะลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ฟอร์มตกลงไปทุกคนโดยทุกคนทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำเอาไว้ในฤดูกาลนี้และพวกเขาก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองได้สำเร็จแม้ว่าโมเมดซาลาห์จะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้และเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในเวลานี้แต่ผมก็มองว่ามาตรฐานของโมซาลาห์ตกไปจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วมากพอสมควรเลยทีเดียวโดยทางด้านอดัมลาลาน่าก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางทอล์กสปอร์ตว่ามันน่าเหลือเชื่อจริงๆที่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พวกเขาจะตกลงมาไกลถึงอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนและมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลถึงยี่สิบห้าคะแนนและที่แย่ไปกว่านั้นลิเวอร์พูลยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับในแปดนัดหลังสุดที่ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์โดยณตอนนี้ฟอร์มการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลย่ำแย่ลงอย่างชัดเจนและการที่นักเตะตัวหลักๆคนอื่นได้รับบาดเจ็บไปหลายคนก็ทำให้นักเตะที่เหลืออยู่ต้องเล่นในเกมที่รูปแบบของตัวเองไม่ถนัดและต้องใช้พละกำลังมากขึ้นซึ่งมันต่างจากการที่มีผู้เล่นครบสมบูรณ์ในทุกตำแหน่งดังนั้นผมจะไม่โทษว่าผลงานที่ตกต่ำในเวลานี้ของลิเวอร์พูลนั้นมาจากผลงานการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปเพราะผมเชื่อว่าต่อให้ใครต่อใครมาคุมทีมลิเวอร์พูลณเวลานี้ก็จะต้องพบกับความปวดหัวอย่างแน่นอนใจจริงผมอยากจะให้โรคโควิดหายไปและอยากให้สนามมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์เหมือนเดิมกับช่วงที่ผ่านมาซึ่งกองเชียร์นั้นมีความสำคัญและช่วยคอยกระตุ้นผู้เล่นภายในสนามโดยณตอนนี้นะฮะทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังดิ้นรนเป็นอย่างมากกับทีมที่ไม่มีผู้เล่นตัวหลักจำนวนมากลงสนามโดยเฉพาะกองหลังอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บตอนต้นฤดูกาลในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนก่อนที่จะเป็นโชเอลมาติป จะตามมาบาดเจ็บไปอีกคนในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งนั่นทำให้ทั้งฟาบิโยและจอร์แดน แฮนเดอร์สันต้องลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็นจนทำให้ความน่ากลัวในแดนกลางของลิเวอร์พูลถดถอยและหายไป แต่ถึงอย่างนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างในฤดูกาลนี้พวกเขามาไกลถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและตัวผมก็ขอเอาใจช่วยให้พวกเขาไปได้ไกลที่สุดที่จะไปไกลได้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในเวลานี้และผมจะเอาใจช่วยพวกเขาตลอดไปและเฝ้าดูเกมการเล่นของพวกเขาทุกนัดเหมือนที่ผมเคยทำมาตลอดและผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดให้ได้ในฤดูกาลนี้อดัม ลัลลาน่ากล่าวกับทอสปอร์ต จากไปแต่ใจยังคิดถึงนะครับนี่คือเลือดหงแดงของจริงสำหรับเทพม้วนของพวกเราอดัม ลัลลาน่า จอห์นบาร์นแนะแฟนบอลอย่าเพิ่งตัดสินติอาโก อาคันโตราว่าไม่คู่ควรกับลิเวอร์พูลให้รอชมฟอร์มระดับโลกของเขาได้ในฤดูกาลหน้า จอห์นบาร์นนะครับตอนนั้นนักเตะลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาปกป้องฟอร์มการเล่นของติอาโก อาคันโตราในฤดูกาลนี้ที่ทำผลงานไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนกับที่แฟนบอลได้คาดหวังเอาไว้นะตอนแรกที่ย้ายมาร่วมทีมโดยจอห์นบาร์นเชื่อว่านักเตะทุกคนต้องการเวลาปรับตัวด้วยกันทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วที่ไม่เท่ากันในแต่ละคน พร้อมย้ำว่าทุกคนจะได้เห็นฟอร์มการเล่นระดับโลกของติอาโก้แบบเต็มๆตาอย่างแน่นอนถ้าหากลิเวอร์พูลได้ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านั้นหายจากอาการบาดเจ็บและกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งซึ่งเวลานั้นทุกคนก็จะได้เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลกันอีกครั้งอย่างแน่นอน โดยจอห์นบาร์นนะครับกล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการพอดแคสต์ของตัวเขาเองว่าในเวลานี้ตัวเขาเองรู้สึกเห็นใจติอาโก้เป็นอย่างมากหลังจากที่เพิ่งย้ายจากเบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยการมาของติอาโก้นั้นมาพร้อมกับคำว่าแชมเปี้ยนและถูกแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกตั้งความหวังในตัวของเขาในฐานะนักเตะระดับโลกโดยทุกคนมองว่าติอาโก้นะฮะจะต้องแสดงฝีเท้าอันยอดเยี่ยม ให้กับทีมใหม่อย่างลิเวอร์พูลในทันทีซึ่งเรื่องนี้ติอาโก้ก็สามารถแสดงผลงานตัวเขาออกมายอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาล แต่หลังจากนั้นที่นักเตะทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลทยอยกันได้รับบาดเจ็บลงไปเรื่อยๆทีละคนสองคนนั่นจึงทำให้ติอาโก้ไม่สามารถเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด และมีเพื่อนนักเตะที่คอยสนับสนุนเขาก็ไม่มีอีกแล้วในเวลานั้น โดยทางด้านจอร์แดน เฮนสันและฟาบิโยที่เคยเป็นนักเตะที่คอย support ให้กับตัวติอาโก้ก็ถูกจับลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็นและบทบาทในแดนกลางของติอาโก้ก็เปลี่ยนไปนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ตัวเขามักจะได้รับบทบาทเป็นนักเตะที่คอยสร้างสรรค์เกมแต่ในระยะหลังจะเห็นได้ชัดเจนว่าติอาโก้นั้นถูกทางเจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนบทบาทให้ตัวเขากลายเป็นนักเตะที่คอยไล่ตัดบอลคู่แข่งร่วมกับจินี่ไวนาดุมซึ่งตำแหน่งนี้นี่เองว่าเป็นตำแหน่งที่ติอาโก้ไม่ถนัดเอาเสียเลยนั่นจึงทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าฟอร์มการเล่นของติอาโก้นั้นตกต่ำลงไปอย่างน่าใจหายและอาจจะไม่ใช่นักเตะตัวความหวังของทีมเหมือนกับช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาอีกแล้วซึ่งเรื่องนี้นี่เองนะฮะทางจอห์นบาร์นก็ได้ออกมาปกป้องติอาโก้ อาคันโตราว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ควรเรียบที่จะตัดสินความสามารถของติอาโก้ในเวลานี้ นั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลมีนักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บมากมาย อีกทั้งเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงต้นฤดูกาลและต้องพักรักษาตัวยาวนานถึงกว่า สาม เดือน ซึ่งทั้งหมดนั้นคือสาเหตุหลักๆ เราก็เลยยังไม่ได้เห็นฟอร์มระดับโลกของติอาโก้ที่ลิเวอร์พูลดังนั้นตัวผมอยากจะเรียกร้องให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกควรที่จะอดทนและเฝ้าดูผลงานของติอาโก้แบบเต็มๆตาในฤดูกาลหน้า นั่นเพราะว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะได้ตัวนักเตะหลักๆคืนสู่สนามน่าจะครบทุกคน และทางเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถส่งติอาโก้ลงมาเล่นในแผนการเล่นที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้เสียที และเมื่อถึงเวลานั้นเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ สามารถดึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมระดับโลกของติอาโก้กลับมาอีกครั้งได้อย่างแน่นอน และผมก็เชื่อว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะกลับกลายมาเป็นทีมคู่แข่งในลีกที่ต้องยำเกรงพวกเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน ผมมั่นใจแบบนั้น จอห์นบาร์นพูดในรายการ Butcher Report รายการส่วนตัวของเขาเอง ลิเวอร์พูลเซ็งสตาร์เซบีย่าเมินย้ายทีม งานนี้หงแดงลิเวอร์พูลอาจต้องเปลี่ยนเป้าหมายเพราะล่าสุดลูคัสโอกัมโปสปีกดาวรุ่งของเซบีย่าระบุชัดเจนยังไม่คิดที่จะย้ายไปไหน พร้อมอวยต้นสังกัดทำให้ตนมีความสุขกับการเล่นฟุตบอล ลูคัสโอกัมโปสนะครับปีกตัวเก่งของเซบีย่าสโมสรดังในศึกลาลิกาสเปนยืนยันว่าตนยังมีความสุขดีกับการค้าแข้งในถิ่นรามอนซานเชสปีกวน และต้องการอยู่รับใช้สโมสรต้นสังกัดต่อไป เชื่อว่าลิเวอร์พูลและวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ต่างก็ให้ความสนใจที่จะเซ็นกับโอกัมโปสและนักเตะก็ทำผลงานอย่างโดดเด่นกับเซบีย่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เจ้าตัวกดไปถึง สิบเจ็ด ประตู จากการลงสนามทุกรายการ สี่สิบสี่ นัด พร้อมช่วยให้ต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกแบบครอบครอง อย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เคยค้าแข่งกับ อาร์ เอส โมนาโก โอลิมปิกมาร์เซย์ เจนัว และเอซีมิลาน ประกาศชัดว่าตอนนี้ตนไม่มีความคิดที่จะย้ายไปไหนทั้งนั้น ผมรักเมืองนี้ ผมมีความสุขมากๆกับที่นี่ และผมก็ไม่คิดว่าจะมีที่ไหนดีกว่าที่นี่อีกแล้ว ผมรู้สึกอยากขอบคุณสโมสรแห่งนี้ เพราะพวกเขาทำให้ผมมีความมั่นใจ และทำให้ผมได้พบเจอหลายๆอย่าง อย่างที่ผมไม่เคยเจอกับสโมสรอื่น ที่นี่ทำให้ผมมีความสุข และกระหายที่จะเล่นฟุตบอล ซึ่งกับที่ที่อื่นๆ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ผมมีความสุขมากจริงๆกับที่นี่ ตัวของผมเองและครอบครัว ผมอยากอยู่เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป โอกัมโปสกล่าวกับบุสกัสอารีนา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ สามสิบ มีนาคมนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.